สวัสดีค่ะ เรามาพบเจอกันแล้วนะคะ แม่จ๋าที่ช่องแม่บีเอนจอยค่ะแม่ ช่วงนี้เป็นช่วงที่น้องแก้วรีวิวสินค้างาน อี พี สามร้อยสามสิบสาม ค่ะแม่จ๋ามาพร้อมกับงานลินิน วันนี้น้องแก้วมีเสิร์ฟให้กับคุณแม่ทั้งหมด สาม ลายผ้าเลยนะ แต่ทั้ง สาม ลายผ้าแม่จะเป็นงานร้านเดียวกันหมด อกเท่ากันความยาวเท่ากัน แล้วน้องแก้วก็ให้ราคาเท่ากันด้วย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเลย คุณแม่อยากได้สีไหน คุณแม่อยากได้สีอะไร แล้วก็ลายผ้าไหนนะคะ แม่จ๋าสำหรับงาน อี พี นี้นี่อ่างาน อี พี นี้เนาะแม่เนาะก็แจ้งกับน้องแอดมินได้เลยนะคะ แม่จ๋าทั้งหมดจะเป็นงานคอเชิ้ตกระดุมผ่าหน้าทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสีกันเลยนะแม่นะว่าจะมีสีอะไรมาเสิร์ฟให้กับคุณแม่บ้าง มีทั้งหมดนะคะ แม่จ๋าสามลายผ้าด้วยกันนะ เดี๋ยวน้องแก้วจะไล่ไปทีละหนึ่งลายผ้าค่ะ ลายผ้าที่หนึ่งนะคะ แม่จ๋าตัวนี้แจ้งกับน้องแอดมินว่าสีโอรสได้เลยค่ะแม่สวยนะ เนื้อผ้าดีด้วยนะคะ แม่จ๋ามาพร้อมกับกระเป๋าหนึ่งใบค่ะ คอเชิ้ตกระดุมผ่าหน้าเป็นงานป้ายเดียวกันหมดเลย อก สี่สิบสี่ นิ้วราคาตัวละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่อด้วยนะคะ แม่จ๋าตัวนี้สีเขียวค่ะ เขียวนะคะ แม่จ๋าจะเป็นโทนเขียวมิ้นท์ ทรงสวยเหมือนกันลายผ้าก็สวยเหมือนกันนะคะ แม่จ๋าตัวนี้สีเขียวค่ะ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้สีน้ำตาล สีน้ำตาลก็จะออกเป็นโทนน้ำตาลไม่น้ำตาลจ๋าแม่ จะออกเป็นโทนสีส้มสีชาไทยประมาณนี้เลย เท่ากับว่าลายผ้าที่หนึ่งนะคะ แม่จ๋าจะมีสีโอรส จะมีสีเขียวนะคะ แม่จ๋าแล้วก็ตามด้วยสีน้ำตาลนะสำหรับรุ่นนี้แจ้งกับน้องแอดมินได้เลยค่ะแม่ เรียกสีตามที่น้องแก้วเรียกนะแม่นะ แล้วแม่จะได้สินค้าที่ตรงปกแล้วก็จะได้สินค้าที่โดนใจแน่นอนค่ะ ส่วนลายผ้าที่สองนะคะ แม่จ๋าจะมีด้วยกันทั้งหมดสองสี ลายผ้าที่สองจะมีสีแดงต่อด้วยนะคะ ตัวนี้แจ้งกับน้องแอดมินว่าสีพิเศษได้เลยค่ะ จะมีสีแดงนะคะ แม่จ๋าแล้วก็สีพิเศษ อันนี้คือลายผ้าที่สองคุณแม่ชอบลายผ้านี้ลายสก๊อตอะแม่ใส่เมื่อไหร่ก็ไม่เบื่อใส่เมื่อไหร่ก็ไม่เอานะคะ แม่จ๋าสามารถแจ้งกับน้องแอดมินได้เลยค่ะ ต่อด้วยนะคะ แม่จ๋าลายผ้าสุดท้าย ก็คือลายผ้าที่สามตัวที่น้องแก้วใส่ค่ะแม่นะคะ แม่จ๋าตัวนี้ ตัวที่แก้วใส่ตัวนี้คือสีดำนะคะ แม่จ๋าผ้าสวยมาก แล้วอีกอย่างไม่ใช่งานเสื้อกล้ามแขนกุด ตัวนี้เราขออนุญาตเรียกว่าเป็นแขนสามส่วนน้องแม่น้องปิดบังต้นแขนได้ดีนะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะแม่จ๋าคุณแม่แจ้งกับน้องแอดมินว่า อ่าสีอะไรดีล่ะแม่ พิมพ์แจ้งกับน้องแอดมินว่าสวยแล้วกันนะคะ แม่จ๋าก็แดงก็มีแล้วเนาะพิเศษก็มีแล้วอันนี้สีสวยแล้วกันก็เป็นสีแดงสวยๆลายสก๊อตเล็ก ๆ แบบนี้ค่ะแม่จ๋าอันนี้คือลายผ้าที่สามคือตัวที่น้องแก้วใส่เดี๋ยวน้องแก้วจะทวนสีให้กับคุณแม่อีกหนึ่งรอบนะคะ แม่จ๋าเผื่อแม่แม่ยังงงๆสีกันอยู่เนาะนะคะ แม่จ๋าอ้าวมาลายผ้าที่หนึ่งก็จะมี น้ำตาล เขียวแล้วก็โอรส ต่อด้วยนะคะ แม่จ๋าตัวนี้สีพิเศษ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้สีแดงค่ะ ต่อด้วยเลยนะคะ แม่จ๋าลายที่น้องแก้วใส่จะมีสีดำนะคะ แม่จ๋าแล้วก็ตัวนี้สีสวยค่ะ มีด้วยกันทั้งหมดสามลายผ้า แล้วมีด้วยกันทั้งหมดกี่สีเนี่ยเจ็ดสีด้วยกันเลยนะคะ แม่จ๋าช่องทางการสั่งซื้อสินค้าค่ะ เบอร์โทรศัพท์ Line แอดอยู่ตรงนี้นะ ยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาและแจ้งกับน้องแอดมินค่ะ ว่าสนใจสินค้าที่น้องแก้วรีวิว แล้วก็ตามด้วยสีได้เลยนะแม่นะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ สั่งซื้อกันเข้ามาเยอะๆค่ะแม่ แล้วเจอกับน้องแก้วใหม่ใน อี พี หน้านะคะ แม่จ๋าสวัสดีจ้า